สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงไอเทมการบำรุงผิวหน้าและผิวกายของเรานะคะ ตัวแรกที่ใช้เลยนะคะ คือ Micellar Cleansing Water ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้ารอบดวงตาและริมฝีปากนะคะ เพื่อผิวสะอาดและกระจ่างใส Micellar นะคะ จะช่วยดูดจับเครื่องสำอางแม่เหล็กโดยที่เราไม่ต้องถูนะคะ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะแสบหน้าเลย สะอาดหมดจดแม้กระทั่งเครื่องสำอางที่กันน้ำสิ่งสกปรกหรือความมันที่เป็นส่วนเกินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเช็ดให้ดูค่ะ อันนี้ตัวนี้คือเราไม่ต้องไปล้างหน้าซ้ำเลยนะคะ เราสามารถ cleansing หน้าแล้วเราทาเซรั่มตัวอื่นลงทับได้เลยค่ะ อันนี้เหมาะกับผิวแพ้ง่ายอยู่นะคะ มันไม่เหนียวเหนอะหนะหน้านะคะ มันซึมซับและแห้งเร็วมาก อันนี้คือแค่หน้าสดนะคะ ถ้ามันเป็นเครื่องสำอางเราจะเห็นได้ชัดมากกว่านี้ เห็นไหมคะ มันมีสิ่งสกปรกอยู่ ตื่นนอนเราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ จากที่เรา cleansing หน้าเสร็จนะคะ เราจะใช้เป็นตัวสมูทโตโลอีตัวนี้นะคะ หรือเจลว่านหางจระเข้ตัวนี้นะคะ ช่วยบำรุงผิวหน้านะคะ มันใช้ได้สิบ สิบเคปละเลยนะคะ เพื่อผิวสวยใส เราสามารถพอกหน้าทาตัวได้เลยนะคะ ตามข้อศอกเอยอะไรแบบนี้นะคะ ใช้ได้นะคะ และไม่มีผลอันตรายต่อดวงตานะคะ เราสามารถใช้สำลีเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ สำลีเป็นแผ่นแบบนี้ แล้วเราสามารถบีบ บีบเจลให้มันชุ่มค่ะ แล้วเราสามารถแปะใต้ดวงตาเลยเนี่ยค่ะ เป็นการบำรุงตาไปในตัวได้เลยค่ะ ไม่มีอันตรายต่อดวงตานะคะ ว่านหางจระเข้นะคะ จะช่วยฟื้นฟูผิวหลัง สัมผัสสารเคมีเลเซอร์ หรือทรีทเมนต์ต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ วิตามิน อี จะช่วยให้รอยแผลเป็นรอยสิวจุดด่างดำดูจางลงนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือประมาณสามวันนะคะ ว่ามันจางลงนะคะ และเมือกหอยทากนะคะ จะทำให้ผิวแข็งแรง รูขุมขนกระชับ ลดการเกิดสิวใหม่นะคะ สิวอุดตัน สิวอักเสบอะไรแบบนี้นะคะ ไฮยาลูรอนิกนะคะ ฟื้นฟูบำรุงผิวแห้งกร้าน เป็นขุยผิวขาดน้ำ ทำให้มันรู้สึกสบายและเย็นตัวหลังที่ใช้เลยนะคะ น้องจะมีความชุ่มชื้นอยู่ในตัวนะคะตัวนี้ คอลลาเจน ทู in วัน ตัวนี้นะคะ คือเซรั่มบวกวิตามินซีนะคะ เป็นเซรั่มคุณภาพสูตรเข้มข้นนะคะ เพื่อการซึมซับรวดเร็ว ให้ประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น อุดมไปด้วยคุณค่าจากสารสกัดคอลลาเจน ให้ผิวหนังตึงกระชับ ริ้วรอยร่องลึกดูตื้นขึ้น รู้สึกสดชื่นทันทีที่ใช้นะคะ อันนี้น้องหอมนะคะ น้องจะมีความแบบ มันไม่เชิงเป็นกากเพชรนะคะ เห็นไหมคะ น้องซึมไวมากนะคะ หอมด้วยค่ะ ไม่ทำให้หน้าเราเหนียวเหนอะหนะนะคะ ช่วยบำรุงผิวนะคะ แล้วก็ทรงคุณค่าด้วยวิตามินซี ช่วยปรับสภาพผิวให้ริ้วรอยและจุดด่างดำดูจางลงนะคะ ตัวนี้ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้บำรุงผิวกายนะคะ คือนี่ค่ะ ซิต้าออร่าเจลไวท์ไวท์ออร่านะคะ เป็นเจลบำรุงผิวกาย whitening เนื้อบางเบานะคะ มีส่วนผสมของมะเขือเทศ ทับทิมนะคะ แล้วก็วิตามินซี B บี สามบวก ซี นะคะ มะเขือเทศนะคะจะช่วยให้ผิวเปล่งประกายสดชื่น ทับทิมทำให้ผิวดูแลสุขภาพดีนะคะ วิตามินซีเพื่อผิวไบรท์ออร่ายาวนานนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้ตอนกลางคืนคือหอมมากค่ะ หรืออันนี้จะใช้ก่อนออกแดดก็ได้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าเย็นนะคะ อันนี้ก็ใช้ก็จะหมดแล้วค่ะ ตัวที่สองที่เราใช้เลยนะคะ ที่เป็นที่ยอดฮิตของเราในตอนนี้ก็คือ บี พี Essence นะคะ ไฮยาลูโรนิกของเราตัวนี้นะคะ อันนี้ช่วยบำรุงผิวหลังอาบน้ำนะคะ น้องจะมีเหมือนกากเพชรนะคะ อันนี้คือเราแบ่งใช้นะคะ ถ้าเราใส่ขวดกดมันก็จะใช้ได้ง่ายขึ้น สังเกตดูคือน้องเหมือนน้องมีกากเพชรนะคะ ตัวนี้หอมค่ะแล้วไม่เหนียวเนอะหนะนะคะ ซึมซับได้ไวค่ะ ขวดหนึ่งใช้คุ้มนะคะ มาที่ตัวสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะออกแดดนะคะ ตัวนี้นี่เป็นที่นิยมและเป็นที่ยอดฮิตมากเลยนะคะ คือ New Wear Extra White ซี แอนด์ อี วิตามินโลชั่นนะคะ ตัวนี้นะคะเนื้อครีมมีความบางเบาค่ะ ซึมซับเร็วเชื่อ ช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวคล้ำเสียให้ดูขาวกระจ่างใส เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ยิ่งหน้าหนาวในช่วงนี้นะคะ ผิวเราจะแตกนะคะ น้องตัวนี้สามารถช่วยได้ดีค่ะ ผิวเราจะไม่แตกนะคะ ไม่ขึ้นเป็นขาวหรือเป็นขุยนะคะ จะมีวิตามินด้วยกันสี่ชนิดเลยนะคะ หนึ่งคือวิตซีบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวที่สองคือวิตซีจากคามูคามูค่ะ ตัวที่สามคือวิตซีจาก อะเซโรลาเชอรี่นะคะ และตัวที่สี่ค่ะ วิตซีชนิดเดียวกันกับส้มธรรมชาตินะคะ กลิ่นนี้คือหอมและเป็นกลิ่นที่ไม่ ไม่ฉุนนะคะ วิตามิน อี นะคะ เป็นวิตามิน อี เข้มข้นนะคะ คืนความชุ่มชื้นให้ผิวสัมผัสเนียนนุ่ม ฉ่ำเด้ง เปล่งประกายโกลใสนะคะ ตัวนี้นะคะจะผสาน ยู วี Filter ด้วยนะคะ ผ่านการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณแล้วนะคะ ตัวนี้คือเป็นที่ยอดฮิตมาก ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการดูแลผิวหน้าและผิวกายของเราในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับไอเทมนี้นะคะ อันนี้สำหรับคนงบน้อยและมีเวลาน้อยในการดูแลตัวเองนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากค่ะ